มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนางศิริพรกระจ่างหล้า รักษาการหัวหน้าแผนกสังคมสงเคราะห์ พร้อมด้วยทีมงานสังคมสงเคราะห์ นำข้าวสาร 1,250 กิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3,600 ซอง และหน้ากากอนามัย 12,500 ชิ้น รวมงบประมาณเป็นเงิน 48,000 บาท มอบให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาคร เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ที่ถูกกักตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในโรงพยาบาลสนามรวม 4 แห่งประกอบด้วย โรงพยาบาลสนามอบต.ท่าทราย โรงพยาบาลสนามวัฒนาแฟคตอรี่ เฟส 2 โรงพยาบาลนครท่าฉลอม และโรงพยาบาลสมุทรสาคร โดยมีนายแพทย์บุญรักษ์พึ่งเจษฎา รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นผู้รับมอบ ณ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมวลชน มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง